สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกเฟื่องฟ้ามาแนะนำนะคะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะจำนวน 4 เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ 30 เซนติเมตรค่ะ นี่ค่ะ ตัดทั้งสองด้านให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นำทั้ง 4 เส้นมาเรียงให้เสมอกันค่ะ แล้วเราก็ทาบลงไปเลยนะคะ เราจะพับที่ความยาว9เซนติเมตรครึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็พับให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็วางลงไปเลยค่ะ จับเส้นที่ 1 เป็นฐานค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นจะเอาไว้ด้านบนเสมอนะคะ เส้นต่อมาค่ะ เราจับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่ 1 ลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นจะเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เราจับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่ 2 ลงไปค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่ 1 มานะคะ กางออกนะคะ กางออกให้กว้างๆรวบปลายหางนะคะ ของเส้นที่ 3 ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือสอดผ่านมานะคะ ทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือสอดมาทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านค่ะ แม่เหมียวก็จะเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เราจับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นนะคะ ไปทางขวามือค่ะ เอาใหม่นะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางซ้ายนะคะ สอดลงไปนะคะที่ฐานตรงเส้นสีน้ำเงินค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา ปลายริบบิ้นชี้มาทางขวาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมานะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ เราบิดปลายริบบิ้นนะคะ ไปทางซ้ายค่ะ หลังจากนั้นก็สอดลงไปนะคะที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาก็คือเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ บิดปลายริบบิ้นนะคะ ไปทางซ้ายมือค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ เราบิดปลายริบบิ้นนะคะ ไปทางซ้ายมือค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวนะคะ เริ่มเส้นที่ชี้มาทางขวามือค่ะ นำปลายริบบิ้นนะคะ ชี้กลับมาทางซ้ายค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างกลีบดอกสีน้ำเงินนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ค่อยๆดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นนะคะ ให้ชี้มาทางขวาค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ กลับมาทางซ้ายค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ สอดลงไปนะคะ ใต้ล่างกลีบดอกสีขาว ปลายริบบิ้นทะลุออกมาค่ะ ดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมานะคะ หรือว่าชี้ไปทางขวาค่ะ นำปลายริบบิ้นกลับมาทางซ้ายค่ะ แล้วก็พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานตรงเส้นสีน้ำเงินค่ะ เส้นต่อมาก็เส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นนะคะที่ชี้ไปทางขวาค่ะ กลับมานะคะทางซ้ายค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ดึงเส้นสีน้ำเงินออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบน นำปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดปลายริบบิ้นนะคะ ลงไปที่ฐานตรงเส้นสีน้ำเงินค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกสีน้ำเงินค่ะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ นี่นะคะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้ เราจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะ ตรงกลางนะคะ ของกรวยสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะ ตรงกลางของเส้นสีน้ำเงินค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมานะคะ ด้านล่างค่ะ ดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ ก็คือเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมา จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง เราสอดลงไปตรงกลางนะคะ ของเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง4ด้านค่ะ ค่ะ พลิกกลับด้านนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือสอดมานะคะทางซ้าย ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างเราสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทาง ซ้ายมือค่ะสอดมานะคะทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ แล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ